ครับ <coughs> ในกรณีที่ ต้องการอยากจะเปลี่ยนเครื่อง รับของ Hi-Def Mini ของ THAISAT เนี่ย ไปรับในระบบ KU Band นะครับก็ไม่ยากนะครับง่ายๆ เพียงแค่ติดตั้งจานของ KU Band ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ต่อเข้าที่จาน นะครับพอต่อเข้าที่จานปั๊บนะครับเข้าไปปรับดังนี้นะครับวิธีการปรับไปเป็น KU Band นะครับ กดปุ่มเมนูนะครับ กดปุ่มเมนูแล้วก็เลื่อนมาที่คำว่าเครื่องมือนะครับ เลื่อนมาที่เครื่องมือเสร็จแล้วก็ไปตั้งค่า ซอฟต์แวร์ โอ ที เอ นะครับ มาที่เครื่องมือแล้วไปที่ซอฟต์แวร์ โอ ที เอ กดโอเคนะครับ กดโอเคเข้าไปแล้วตรงตำแหน่งดาวเทียมเนี่ยก็ให้เปลี่ยนเป็น KU Band นะครับกด ขวามือหนึ่งครั้งนะครับก็จะเห็นเป็น KU Band ไทยคม นะครับเปลี่ยนอันที่หนึ่งนะครับอันที่สอง ก็มาเปลี่ยนค่า พี ไอ ดี ดาวน์โหลดนะครับก็คือหนึ่งสองสามเก้านะครับ หนึ่งสอง สาม เก้านะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นะครับ เปลี่ยนแค่สองค่านะครับหนึ่งดาวเทียมเป็น KU Band อันที่สองเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น พี ไอ ดี ดาวน์โหลดนะครับ เป็นเลขหนึ่งสองสามเก้านะครับเรียบร้อยแล้วก็ลงมาที่คำว่าเริ่มนะครับกดปุ่มโอเค นะครับเครื่องรับก็จะเริ่มตรวจสอบเช็คแล้วก็ดาวน์โหลด โอ ที เอ นะครับ โอ ที เอ จากดาวดาวเทียมมาที่เครื่อง นะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเครื่องจะปิดจะเปิดใหม่แล้วก็ จะไปรับชมรายการ ดาวเทียมผ่านระบบจานขนาดเล็กคือจาน KU Band จานสามสิบห้าเซนนี่ก็ใช้ได้นะครับเนี่ยเป็นไทยแซท KU Band นะครับก็จานไทยแซทก็มีหลากสีนะครับมีให้เลือกหลากสีเลยก็ท่านที่ต้องการอยากจะได้จานสีสวยๆของไทยแซทก็ เลือกใช้ได้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบ KU Band ระบบก็จะเช็คมาอีกรอบหนึ่งนะครับอ่านี่เรียบร้อยแล้วกดปุ่มโอเค อยากจะดูช่องไหนก็กดดูช่องนั้นเช่นดูช่องสาม แต่ว่าความคมชัดผมบอกได้เลยว่าสู้ C band ไม่ได้นะครับ C band จะจะดีกว่า ส่วนถ้าเกิดว่าช่องไหนที่ส่งผ่าน High Def แล้วเนี่ยอย่างเช่นช่องไทยรัฐเนี่ยเขาส่ง KU Band เป็น High Def ความคมชัดก็ไม่ต่างกันกับเรื่องของระบบ C band นะครับนี่คือวิธีการใช้งาน นะครับรู้สึกจะมีอยู่สองช่องมั้งครับที่ส่งผ่าน High Def นะครับ ครับประมาณนี้สองช่องนะครับ อ่ะสมมตินะครับผมไปดูช่องเจ็ดช่องไหนแล้วแต่นะครับ เสร็จเรียบร้อยปั๊บ ผมต้องการอยากจะกลับไปเป็น C band เหมือนเดิมสมมุติถ้าต้องการเป็น C band ใช่ไหมครับ ก็ให้เรา นะครับให้เรา ต่อจาน C band ให้เรียบร้อยแล้วก็มาต่อที่เครื่องนะครับต่อเข้าที่หลังเครื่องพอต่อเข้าที่หลังเครื่องแล้วก็ไปปรับค่านะครับกดปุ่มเมนู นะครับก็มาที่เครื่องมือนะครับเลื่อนลงมาที่เครื่องมือ นะครับ เครื่องมือแล้วก็ไปขวามือ เข้ามาที่คำว่า Software Upgrade by โอ ที เอ นะครับ กดโอเคเข้าไป ตรงนี้กดซ้ายมือหนึ่งครั้งนะครับ เป็นไทยคม C นะครับ ไทยคม จริงๆแล้วเป็นไทยคม ห้า กับ หก นะครับ พี ไอ ดี ก็เปลี่ยนเป็นเลข หนึ่ง สาม ตัวนะครับ ตอง หนึ่ง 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 เรียบร้อยแล้วก็มาที่เริ่มนะครับ ก็กดโอเค เพื่อที่ให้มันดึงข้อมูลจากดาวเทียม ดึงข้อมูล โอ ที เอ จากดาวเทียมมาทำการ โอ ที เอ ไปครับ ห้ามปิดเครื่องโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเครื่องอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ปลั๊กที่ใช้ควรจะแน่นนะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะครับ นี่วิธีการกลับไปกลับมาระหว่าง C band แล้วก็ KU band ท่านสามารถที่จะทำเอาไปใช้ได้ แต่ถ้าท่านใช้ C band อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องกลับนะครับ ก็ยังใช้เหมือนเดิม แต่ถ้าท่านใช้ KU band อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องกลับมาเป็น C band เพราะท่านใช้ตัวใดก็ตัวหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ทั้งสองอย่างนะครับ นี่ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง THAISAT Full HD คำว่า THAISAT Full HD ก็คือเป็นเครื่องรับไทยแซทที่มีความคมชัดสูงระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ช่องรายการที่รับชมก็มาละ แค่นี้นะครับ ในการที่จะเปลี่ยนค่าต่างๆ ให้มันเป็น C band หรือเป็น KU Band นะครับ ประมาณนี้นะครับ
ทรงกลดค่ะเหนือพระบรมธาตุ
โอเคนะครับ ลองไปใช้กันดูครับ
วันนี้นะคะเราสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ